เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมนาย Yuji กับ game Seven Knights ทู นะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Macro AutoMouse กัน ซึ่งในคลิปนะผมเราจะเน้นไปทางการตั้งค่า auto farm ใน game Seven Knights ทู บนแอป LDplayer ซึ่งต้องขอเท้าความก่อนว่านะผมถ้าใครได้เคยแวะเข้าไปเล่น game Seven Knights ทู สักครั้งนะผมสักพักหนึ่งแล้วนะฮะก็จะพบว่าในตัว game นะผมมันจะมีระบบ auto farm อยู่นะผมมันจะเป็นสามารถ auto farm ได้ทั้งวันเลย ซึ่งมันจะ drop ทั้งเงินทั้งทอง item craft ต่างๆนะผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะไอ้เจ้าเม็ดฟ้าๆของแดงนี่นะผมบอกเลยว่าของโคตรดี มันสามารถแลกได้ทั้งตัวละคร อุปกรณ์ อาวุธเครื่องป้องกันระดับตำนานนะผมใบสุ่มสัตว์เลี้ยงอาวุธตัวละครโอ้โหบอกเลยว่าสุดๆมาก ซึ่งไอ้ระบบนี้นะฮะจะว่าดีมันก็ดีนะครับผมแต่ว่าข้อจำกัดของมันนะผมก็คือกระเป๋าของเรานั่นเองนะผมซึ่งเวลาเราทำการฟาร์มเนี่ยมันก็จะได้ item มานะผมซึ่งกระเป๋ามันเต็มโคตรจะไวเลย โดยถ้าเกิดถ้าเราจะขยายกระเป๋าเพื่อทำการฟาร์มเนี่ยครับผมมันก็จะเสียเพชรแบบเป็นสายน้ำนะครับผมอารมณ์ เจ็ดเค สมัยแรกๆเลยนะฮะยิ่งเปย์นะผมยิ่งใช้เพชรเยอะยิ่งขยายยิ่งใช้เพชรเยอะนะฮะโดยเจ้า Macro AutoMouse เนี่ยของ LDplayer นะครับมันจะมีหน้าที่ในการขายของในกระเป๋าเราอย่างอัตโนมัตินะฮะซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือกระเป๋าของเราจะไม่เต็ม นั่นหมายความว่าระบบ auto นะผมของ game นี้เราจะสามารถใช้งานได้แบบ Infinity ครั้ง หรือว่าจนกว่าใบฟาร์มมันจะหมด เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลยนะผมว่าทำยังไง เริ่มต้นนะผมเราเข้ามาอยู่ที่หน้าของแอป LDplayer ที่ทำการเปิดตัว game Seven Knights ทู เอาไว้แล้ว ให้เราเปิดไปที่ระบบฟาร์มของ game นะครับผมก็คือกดไปที่ด้านซ้ายบนนะครับผมแล้วก็กดไปที่ตัวเหมือนกับสมอเรือเขาเรียกว่าสมอเรือไหมเออช่างเถอะนะผมเอาไปว่าเป็นรูปนี้ก็แล้วกันนะฮะกดเข้าไปปุ๊บนะฮะมันก็จะปรากฏด่านฟาร์มต่างๆขึ้นมานะครับผมซึ่งเพื่อนก็หาเลือกด่านฟาร์มที่ตัวเองต้องการซะนะฮะก็เลือกสักด่านหนึ่งนะครับผมอ่ะซึ่งด่านพวกนี้มันก็จะบอกว่ามัน drop อะไรบ้างนะครับผมก็โอเคเลือกไปตามที่เพื่อนต้องการเลยจัดตัวละครให้เรียบร้อยนะฮะอยากได้ตัวอะไรอยากฟาร์มเลเวลของตัวอะไรก็อ่ะจัดไปเลยนะครับผมจัดไปอย่าให้เสียอ่ะเสร็จแล้วก็กดฟาร์มไปเลยครับตึ๊บอ่ะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเราจะเข้าสู่ในระบบฟาร์มแล้วนะครับผมก็จะเห็นไหมครับผมฟาร์มครบหนึ่งร้อยตัวนะครับผมก็จะจบ quest นะฮะซึ่งระบบฟาร์มนี่มันก็จะปล่อยอตัวละครเรา auto ฆ่ามอนไปเรื่อยๆนะฮะเวลาเราตบ monster เนี่ยมันก็จะได้ item ต่างๆมานะผมเนี่ยผมเพิ่งทำการฟาร์มไปนะฮะก็ได้ item ขอบขาวงงมาชิ้นหนึ่งนะฮะซึ่งในกระเป๋าของผมณตอนนี้นะผมมันก็จะมี item อย่างที่เห็นนะผมก็คืออ่าของต่างๆนะฮะซึ่งตอนนี้ผมช่องที่ผมมีอยู่เนี่ยก็คือ ยี่สิบหกทับแปดสิบ นะผมถ้าเกิดของเต็ม แปดสิบ เมื่อไหร่ ตรงกระเป๋าของเรามันจะขึ้นว่า full นะผมตรงแถวนี้มันจะขึ้นว่า full มันจะทำให้เราไม่สามารถลง quest ต่อได้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรามองอย่างนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะผมแต่ว่าพอเราฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยผมของพวกนี้บอกเลยว่ามันมาเต็มแบบเต็มเต็มแถบนี่เลยนะฮะซึ่งมันมันเต็มไวมากนะครับเริ่มต้นนะผมให้เราทำการเข้าไปที่กระเป๋าด้านซ้ายบนนี้นะฮะเสร็จแล้วนะผมกดไปที่ทำการเลือกอุปกรณ์ทำการย่อยนะครับผมกดปุ๊บเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่หัวข้อตรงนี้นะผมเขาเรียกว่าการดำเนินการบันทึกวิดีโอนะผมหรือว่า Control แปดนะฮะกดเข้าไปปุ๊บ นะผมจะอยู่ในหน้าต่างการบันทึกนะครับผมบันทึก Macro นะฮะกดเริ่มการบันทึกนะครับ ปุ๊บนะจะสังเกตว่าด้านขวาบนขึ้นมาแล้วนะฮะ กดไปทำการเลือก อุปกรณ์ขอบขาวขอบเขียวนะครับเสร็จแล้วก็กดทำการย่อยนะฮะกดตกลงนะครับ ปุ๊บ กดกดอีกทีนะฮะ ก็จะออกมาที่หน้านี้กดหยุด Macro นะครับกดหยุดการบันทึกนะผมเพื่อให้สังเกตว่าเราได้ทำการสร้างสคริปต์ของฉันหนึ่งขึ้นมานะครับผมซึ่งตรงนี้เราสามารถทำการตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะฮะ โดยที่เราจะเลือกว่าให้ดำเนินการวนลูปกี่ครั้งนะครับผมเช่นเก้าสิบเก้าครั้งหรือว่าดำเนินไปเรื่อยๆจนกว่าทำการหยุดด้วยตัวเองนะฮะซึ่งโดยปกติผมทำการเลือกตรงหัวข้อนี้นะครับผมซึ่งมันจะไม่หยุดเลยจนกว่ามันจะไม่สามารถกดได้นะครับผมหรือว่าค้างนะฮะกดทำการบันทึกนะครับผมอ่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการ test เลยครับผมซึ่งผมทำการกด run ตัวนี้มันจะทำการ วนการขายของไปเรื่อยๆนะผมจะทำการเลือกตัวอุปกรณ์ขอบขาวนะผมขอบเขียวนะผมทำการขายให้เรานะฮะทุกๆเวลาสิบห้าวินาทีนะผมลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ลองกดหนึ่งทีนะผมปุ๊บอ่ะ ลองดูนะครับเดี๋ยวมันจะทำการดำเนินอัตโนมัติซึ่งผมจะไม่ได้กดอะไรเลยนะเมาส์ผมอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหม มันทำการขายให้เราอัตโนมัติอ่า เห็นไหมฮะ นะเราก็จะออกมาท่านี้นะครับผมหลังจากนี้สิบห้าวินาทีนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะทำการรันให้อีกครั้งนะครับผมถ้าเกิดของเรามีไอเทมนะครับผมมันก็จะทำการขายให้แต่ถ้าเกิดไม่มีมันก็จะกดเล่นนะฮะก็จะวนๆไปเรื่อยๆจนกว่าอ่าของเพื่อนๆจะหมดหรือว่าพวกใบฟาร์มของเพื่อนจะหมดนะครับก็เวลาทำการปล่อยฟาร์มหรือ auto farm อะไรพวกนี้ก็ทำการเตรียมใบฟาร์มไว้หน่อยนะผมก็จะโอเคนะฮะเอาละครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะผมเป็นยังไงบ้างสำหรับตัว Macro AutoMouse LDplayer นะครับผมน่าสนใจดีใช่ไหมถ้าใครถูกใจคลิปแบบนี้นะผมหรือว่าอยากให้มีคลิปแบบนี้มากขึ้นอีกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมแล้วเจอกันคราวหน้าเมื่อชาติต้องการนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอปืนครับ